はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงรายละเอียดของกิจกรรม ฉลองครบรอบ 3 ปี New Genesis ในช่วงครึ่งหลังกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงท้ายของกิจกรรมกันแล้วนะ ก็จะเป็นในสัปดาห์ที่ 4 นั่นเองนะครับ ซึ่งเปิดครึ่งหลังมาในครั้งนี้เนี่ยจะมีอีเวนต์หลักๆประมาณสัก 3 ตัวที่จะมาพูดถึงกันนะครับ อย่างแรกก็คือจะเป็นเจ้าตัวบัตรสีรุ้งใบนี้นะครับ มันคือตัวบัตร Third Anniv Thankful Ticket นะครับ เป็นบัตรสีรุ้งที่เราสามารถใช้ในการเปิดตัวตู้กาชาฉลองครบรอบ 3 ปีกันได้นะครับ ก็คือจะเป็นตัวตู้นี้ มาดูที่ตรงหัวข้อสแกนนะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่าง แล้วก็มาดูที่ตรงหัวข้อ Special Scan มันจะมีตู้กาชาตู้นี้อยู่กันด้วยนะครับ มันคือตัวตู้ที่มันจะรวมของเก่าๆ สมัย pso2 เลยนะครับ แบบว่าเป็นแบบในเชิงแฟชั่นนะ Lobby Action ถ้า emote ต่างๆ มีเรื่องของ camo พรางอาวุธเอ่ย มีที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวมาร์คหรือว่าจะเป็นเครื่องประดับต่างๆ เนี่ย ก็จะมารวมๆกันอยู่ในตัวตู้กาชาตู้นี้นะครับ ซึ่งก็มีไอเทมเนี่ยรวมๆ 200 กว่าชิ้นกันเลยนะ ก็สามารถรวบรวมบัตรเนี่ยมาทำการเปิดกันได้ ซึ่งบัตรไปเนี่ยหาจากไหนกันล่ะ หาจากการที่เราทำ daily หรือก็คืองานรายวันนะครับ มาดูที่งานรายวันนะครับ ก็สำหรับงานรายวันที่เป็นของกิจกรรมตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการกำจัด monster 100 ตัว หรือว่าเป็นการลง Limited Quest ก็ตาม แต่คราวนี้มันจะมีการเพิ่มมาอีก 2 งานด้วยกันนะครับ ซึ่งเงื่อนไขอันแรกเนี่ยจะเป็นการที่ให้มีตัวแต้ม Battle Power ตั้งแต่ 1,682 ขึ้นไปนะครับ ถ้าหากว่าใครที่มีแต้ม Battle Power เกินกว่านี้กันไปอยู่แล้ว เวลาเข้าเกมมาปุ๊บ มันจะผ่านงานทันทีกันเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้รับตัวบัตร 3 ปีเนี่ยไป 1 ใบ แล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือจะเป็นการทำ Daily Task ให้ครบทั้งหมด 4 งานด้วยกันนะครับ ก็คือผ่านงานตรงเนี้ยอันไหนก็ได้ 4 งานรวมกันก็จะเป็นการผ่านเงื่อนไขแล้วก็จะได้รับไปอีก 1 ใบนั่นเองนะครับ หมายความว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้รับมาวันละ 2 ใบ 2 ใบ 2 ใบไปเรื่อยๆ ซึ่งสำหรับอีเวนต์ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ไปจนจบกิจกรรมกันเลยนะ ก็คือจะสิ้นสุดอีกทีนึงเนี่ย ก็คือจะเป็นในวันที่ 5 มิถุนายน 2024 นั่นเองนะครับ ก็ค่อยๆทำการเก็บบัตรตัวเนี่ยไปทำการสุ่มตัวตู้กาชากันได้นะครับแล้วก็ทีนี้กลับมาด้วยตัวตู้ สำหรับตัวตู้กาชานี้นะครับ มันคือตัวตู้ที่เราสามารถใช้ บัตรเนี่ยในการเปิดกันได้ใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าใครที่ต้องการไอเทมตัวไหนจริงๆเนี่ยก็สามารถทำการใช้ตัวแต้ม AC ตามปกติกันได้นะครับ คือมันจะมีตัวตู้ที่เป็นเวอร์ชั่นแบบใช้ AC เปิดกับตู้ที่ใช้บัตรในการเปิดนะครับ ซึ่งตู้ที่ใช้ในบัตรในการเปิดเนี่ยก็คือได้รับจากงานในวันเมื่อกี้นี้ เราก็ทำการสุ่มไปทีละครั้งทีละครั้งไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันจะไม่มีการเก็บโบนัสนะครับ จะเห็นว่าตัวตู้อันนี้เนี่ยไม่มีการเก็บโบนัส แต่ถ้าหากเป็นตู้ที่เราใช้เงินจริงในการเปิดเนี่ย มันจะมีโบนัสอยู่กันด้วยนะครับ แล้วก็ การสุ่มครบทุกๆ 15 ครั้งเนี่ยเราจะรับบัตรการันตีมาด้วย อันนี้คือตัวบัตร Select ที่เราสามารถดึงที่ต้องการเนี่ยไปได้เลย 1 ชิ้น ซึ่งก็ได้มาทุกๆ 15 ครั้ง 15 ครั้งไปเรื่อยๆ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็จะแบบมีพวก Lobby Action ดีๆ แบบของหายากๆเนี่ยอยู่กันด้วยก็สามารถมาทำการสุ่มก็ได้สำหรับคนที่แบบต้องการไอเทมตรงส่วนนี้นะครับอ่ะแล้วก็ตัวตุ๊กตาชานี้นะครับทั้งแบบเวอร์ชัน AC กับเวอร์ชันตัวบัตรเนี่ยมันจะอยู่ยาวเลยนะ อยู่จนถึงวันที่ 19 มิถุนายนกันเลยนะครับ ก็คือหลังจากที่กิจกรรมจบไปแล้วเนี่ย 2 สัปดาห์ ก็ยังสามารถใช้บัตรที่เหลือมาเปิดได้ แล้วก็ยังสามารถใช้ AC เนี่ยในการเปิดกันได้อยู่นะครับ ก็อย่าลืมเช็คเรื่องของเวลาที่ตัวตู้เนี่ยมันจะอยู่กันด้วยนะครับอ่ะนี่คือกิจกรรมส่วนแรกที่เพิ่งจะเริ่มกันนะครับสำหรับตัวตู้กาชาฉลองครบรอบ 3 ปีนะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องของตัว World Trial นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็น Trial ที่มันจะกินเวลาตลอดทั้งวันให้เราทำการเก็บตัว Stellar Gate นะครับ ซึ่ง Stellar Gate เนี่ยมันก็คือเหมือนกับเป็นกล่องหีบสมบัติที่มันจะกระจายอยู่ในโซนสำรวจนะครับ ซึ่งในครั้งนี้มันจะอยู่ในทุกที่กันเลยนะ ก็คือโซนสำรวจทั้งของฝั่งเขตแอริโอ รีเทม คูวาริส หรือว่าสุเทีย จะอยู่กันในทุกที่กันเลยนะครับ ก็สามารถไปวิ่งตามหากันได้ แล้วก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเราจะเก็บได้แค่ 30 จุดเท่านั้นนะครับ แล้วก็สลับตำแหน่งนั้น อันนี้เอาตามตรงนะใช้ตัว mark scan จะง่ายกว่านะครับ ก็คือทำการเปิดหน้าเมนูขึ้นมา มาที่ตรงหัวข้อ sub palette ตัวอาวุธนะครับ แล้วก็มาเลือกที่ตัวหัวข้อ mark แล้วก็ตรง Active Zone ตรงนี้นะครับ ให้ทำการติ๊กส่วนของตัว Stellar Gate ตรงนี้เอาไว้นะครับ อันที่ 4 จากข้างล่างนะ อันเนี้ยให้ทำการติ๊กเปิดเอาไว้ แล้วก็เวลาที่เราเข้าไปใกล้เนี่ย มันก็จะช่วยสแกนหากันได้ ก็ค่อยๆ วิ่งเก็บหากันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่จำกัดว่าต้องแบบอาหารโซนนี้ให้ครบนะ คือขอแค่รวมกันให้ครบ 30 จุดเนี่ย เราก็จะได้รับมาทั้งหมดกันแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่ง Stellar Gate ในครั้งนี้เนี่ย ก็มีของดีๆอยู่เยอะเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวแร่ มีทั้งแผ่น disc craft หรือว่าจะเป็นตัวแอป Preset Skill Level 1เนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะรับจากการเปิดตัว Stellar Gate ในอีเวนต์ในครั้งนี้กันด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับตัว Stellar Gate เนี่ย มันจะอยู่แค่มันอยู่แค่ 1 สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับ โดยจะแบ่งเป็น 2 วันเหมือนเดิมก็คือวันเก็บกับวันคูณ อ่ะ อันนี้มันจะเป็นเรื่องของตัว buff ที่ก็เคยมีการพูดถึงกันไปแล้วนะครับว่าตัว buff Stellar Gate เนี่ย ถ้าหากเราทำการเก็บเองนะครับ เก็บ 1.1 กล่องนั้น เราจะได้รับ buff rare drop เนี่ยเพิ่มขึ้น 1%แล้วก็จะสูงสุดอยู่ที่ 10%นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็น buff ที่จะกินเวลาไปตลอด 2 วันในช่วงนั้นเลยนะ ก็คือวันที่เก็บเนี่ยก็คือมีผลตลอดทั้งวัน แล้วก็อีกวันในวันพรุ่งนี้กันด้วย แล้วก็ถัดมาในวันที่2นะครับหลังจากที่การเก็บ Stellar Gate จบลงแล้ว มันจะเป็น buff Stellar Gate Boost ที่มีผลกับทุกคนในยานนะครับ ก็คือจะมีการเพิ่ม buff rare drop ซึ่งสูงสุดในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นอยู่ที่ 20%นะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นั้นจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าทั้งยานเนี่ยช่วยกันเก็บได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ความพิเศษของในครั้งนี้ก็คือ มันจะมีการบวก boost แต้ม Seasonal Point เพิ่มขึ้นมาสูงสุด 20% กันด้วยนะครับ หมายความว่าวันที่ 2 ของตัว World Trial เนี่ยมันคือวันที่เราจะต้องแบบไปฟาร์มแต้มกันหน่อยเพราะว่ามันจะเป็นแบบเป็นช่วงคูณนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็น 2 วันต่อไปนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยเป็นวันเก็บวันถัดไปจะเป็นวันคูณแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นวันเก็บวันคูณอย่างเงี้ยสลับกันไปทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นในวันที่ 16 18 กับ 20 เนี่ยคือวันเก็บ Stellar Gate แล้วก็วันที่ 17 19 กับ 21 เนี่ยก็คือวันที่จะมีเรื่องของตัวคูณเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมมาทำการเก็บรับไอเทมจากตัว Stellar Gate แล้วก็จะมี buff ที่เราสามารถไปฟาร์มกันต่อได้ด้วยนะครับซึ่งสำหรับ World Trial อันนี้มันจะอยู่แค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะอยู่สัปดาห์เดียวเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือจะเป็นเรื่องของตัว boost ตอนนี้นะครับถ้าหากว่าเรามาชี้ที่ตรงเสาริวเคอร์ดีไว้หรือว่าจะไปดูข้อมูลของตัว quest อะไรก็ตามในตอนนี้นะครับ มันจะมี buff ตัวนี้อยู่กันด้วย ก็คือจะเป็น buff rare drop กับ preset skill เนี่ยโอกาสออกเพิ่มขึ้น 250%นะครับ จากเดิมที่ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยมันจะเป็น boost 150%แต่คราวนี้ขึ้นมาเป็น 250%กันเลยนะครับ ก็จะเป็น boost ที่จะอยู่ไปอีก 1 สัปดาห์ ก็คือตั้งแต่วันที่ 15 ไปจนถึงวันที่ 22 นั่นเองนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวจะมี boost ทิ้งท้ายกิจกรรมกันอยู่ด้วย แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มในตอนนี้นะครับนี่ก็จะเป็น 3 ส่วนนะครับที่จะมีการเพิ่มเข้ามาในช่วงครึ่งหลังของกิจกรรม ก็คือจะเป็นตู้กาชาที่เราสามารถรับบัตรฟรีๆเนี่ยวันละ 2 ใบ จะมีตัว World Trial ที่จะมีวันเก็บกับวันคูณ แล้วก็จะเป็น buff rare drop กับ preset skill ที่เพิ่มขึ้น 250%ในทุกที่ทุก quest กันเลยนั่นเองนะครับ ก็เป็นช่วงที่น่ามาฟาร์มแต้มทิ้งท้ายเหมือนกันนะก็สำหรับในช่วงขณะในตอนนี้นะครับ ยังไม่มีการอัปเดตตัวร้านค้านะครับสำหรับตัวร้านค้าของกิจกรรมที่จะมีการใช้แต้ม Center Point ในการแลกของนะครับ เดี๋ยวจะมีการอัพไอเทมครั้งสุดท้ายจะเป็นในสัปดาห์ต่อไปก็คือวันที่ 22 นั่นเองนะครับ ซึ่งก็น่าจะมีไอเทมเพิ่มขึ้นมาอีกเซตหนึ่งแล้วก็แม้แต่ตัวบัตรเนี่ยก็น่าจะมีการเพิ่มมาอีก 2 เซตนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าจะแลกทั้งร้านนะ ก็ใช้แต้มแบบเกือบเกือบจะ 20 ล้านกันอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งถามว่าใครที่แต้มยังไม่เยอะพอเนี่ยก็สามารถฟังในช่วงนี้ที่มันจะมีตัว buff จากตัว Stellar Gate เนี่ยมาช่วยก็แล้วกันนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของกิจกรรมฉลองครบรอบ 3 ปี ในช่วงครึ่งหลังแบบเปิดครึ่งหลังเลยนะ เป็นสัปดาห์ที่ 4 นะครับ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้มันจะมีทั้งหมด 6 สัปดาห์ ก็อย่าลืมทำการเคลียร์เรียบร้อยก่อนที่กิจกรรมจะจบลงกันไปด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน